สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งต้นไม้ที่ปลูกไว้ข้างสาปลาเด้อครับพี่น้องครับ อยู่สวนครับมื้อนี้ มาครับพี่น้อง มาเบิ่งต้นแคป่าครับ ต้นแคนาเด้อครับ นี่ครับนี่ ปลูกไว้หว่าง น่าจะ 2 อาทิตย์ก่อน 3 อาทิตย์ก่อนเด้อครับ ต้นนี้ติดแล้วล่ะครับนี่ เบิ่งทรงนี่ ติดแล้วครับต้นนี้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นหมากตะกบครับ บรรยากาศยามเย็นๆ เด้อครับนี่ นี่ครับพี่น้อง ต้นหมากตะกบครับ ปลูกไว้ก่อนต้นแคนาจักหน่อยเด้อครับนี่ ประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับนี่ต้นนี่ น่าจะติดแล้วคือกันเด้อครับนี่ ต้นหมากตะกบนี่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกครับพี่น้อง อันนี้ต้นหมากชมพู่เด้อครับนี่ แต่ว่าสงสัยมันขิดแล้วครับนี่ สงสัยมันขิดแล้วครับนี่ ต้นหมากชมพู่ อันนี้เป็นหน่อกล้วยที่ผมขยายมาจากสองกอนั่นนะครับเนี่ย ผมเอามาจากกอนั่นครับพี่น้องเนี่ย กอนั่นครับ ขยายมาใส่นี่ครับเนี่ย พามาเบิ่งต้นหมากตะลิงปิงครับ บ่รู้ว่าสิยังหรือบ่ยังเด้อครับนี่ นี่ครับต้นหมากตะลิงปิงครับเนี่ย ลุ้นอยู่ครับเนี่ย ต้นเนี่ย ปลูกไว้พร้อมๆ กับต้นหมากชมพู่เด้อครับนี่ แต่ว่ายังเขียวๆ อยู่ครับพี่น้อง ท้ายๆ นี่สิเป็นต้นมะขามเด้อครับนี่ ต้นมะขามใหญ่ครับ ต้นมะขามพันธุ์ใหญ่ครับเนี่ย แต่ว่ามันยังบ่ใหญ่เด้อครับพี่น้องเนี่ย น่าสิยังแล้วล่ะครับ มาเบิ่งทางหลังครับพี่น้องบัดนี้ กล้วยนี่ออกหลายเลยครับนี่ กอนี่ อันนี้ก็ต้นบักมี่ครับพี่น้อง ต้นบักมี่ต้นนี้มีประวัติเด้อครับนี่ มาตัดหญ้าครับช่วงนั้น บัดที่นี่ตัดถืกต้นมันครับ ขาดบัดที่นี่ครับนี่ นึกว่าแต่มันสิตายแล้ว แต่ว่าเผอิญมันหันป่งง่ามาใหม่ครับ ก็เลยตั้งชื่อให้มันว่าบุญรอดเด้อครับนี่ ต้นบักมี่ชื่อว่าบุญรอดเด้อครับต้นนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกอกล้วยครับ ตัดปลีกินเรียบร้อยเด้อครับ กำลังออกเครือครับนี่ อันนี้ก็เป็นต้นบักม่วงเด้อครับพี่น้อง ต้นบักม่วง ต้นบักม่วงน้ำดอกไม้ครับ ต้นมะม่วงน้ำดอกไม้ครับนี่ ฝั่งนี้ยังบ่ทันได้ตัดหญ้าเด้ครับพี่น้อง ยังบ่ทันได้ตัดหญ้าครับ อันกลางๆ นะครับ หม่องปลายนิ้วสิเป็นต้นหมากขะเมาเด้ครับเนี่ย แล้วอันนั้นก็สิเป็นต้นไอ้ผักขี้เหล็กเด้อครับพี่น้อง อันนี้เป็นภาพทางหลังเด้อครับเนี่ย ภาพทางหลังมัน สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ